สวัสดีครับพบกับรายการฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาปลูกผักสไตล์คนเมืองแบบง่ายๆนะครับครับผมคลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ คลิปหน้าฝนของเราอีกหนึ่งคลิปนะครับผมตอนนี้โนอึลก็กำลังออกไปไม่รู้ว่าพายุลูกไหนจะเข้ามาอีกนะครับการปลูกผักหน้าฝนนะครับแน่นอนต้องมีปัญหาอยู่แล้วนะครับหลายๆคนก็คงอาจจะเคยเจอนะครับสำหรับหน้าฝนนะครับก็จะเจอปัญหาพวกเชื้อราซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าแดดจะไม่ค่อยมีนะครับจะมีแบบ โดนฝนแล้วก็มาแดดเลยอย่างเงี้ยครับทำให้ ผักของเรานะครับเกิดเชื้อรานะครับ ของผมก็ประสบปัญหานะครับในส่วนตอนนี้ก็จะมีราสนิมนะครับแล้วก็ราใบจุดนะครับมีอยู่2อย่างนะครับก็คือกินเร็วมากนะครับผมก็ราสนิมกับราใบจุดนะครับผมก็จะมีวิธีแก้ไขนะครับตามสไตล์ของผมนะครับก็ จะเป็น จะไม่ค่อยมีทฤษฎีอะไรมากนะครับไม่ใช้เชื้อนนเชื้อนี่นะครับที่ใช้อยู่ก็คือก็จะมี ไตรโคเดอร์มานะครับก็จะมีแค่อย่างเดียวนะครับที่จะเป็นเชื้อจุลินทรีย์นะครับอย่างอื่นก็รักษาตามอาการนะครับวิธีแก้ไขราน้ำฝนนะครับก็ไม่ยากนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับผมว่า จะใช้อะไรบ้างยากง่ายยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ ครับผมนี่ก็เป็นสวนเคลนะครับที่ไม่ได้รับการดูแลมาประมาณ 2-3 อาทิตย์น่าจะเกือบเดือนนะครับผมเนื่องจากติดธุระอะไรอย่างก็รดแค่น้ำนะครับไม่ได้บำรุงใส่ใจอะไรเลยนะครับผม นี่นะครับโรคที่มากับหน้าฝนนะครับหลายท่านคงอาจจะ เจอเหมือนกันกับผมนะครับ นี่ก็คือโรค ราใบจุดราสนิมนะครับผม จะเกิด พบได้ในหน้าฝนซะส่วนใหญ่นะครับเนี่ย เป็น เกือบทุกต้นนะครับอันนี้ก็หงิกงอไปเพราะว่าโดนเพลี้ยนะครับดูผมจะให้ต้นที่โดนเพลี้ยหนักๆ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับเพลี้ยนี่เห็นไหม เจาะเต็มเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาจัดการนะครับหลังจากที่ปล่อยปละละเลยผมจะชุบ ชีวิต พวกซอมบี้พวกนี้นะครับดูว่าผมจะทำยังไงนะครับไม่มีวิธีทำยังไงนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีของผมนะครับไม่มี ทฤษฎีไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็เกิดจากการทดลองนะครับก็เอามาแชร์กันนะครับ เนี่ยดูอย่างต้นเนี่ย ไหนนี่ เต็มเลยเห็นแล้วขนลุก เยอะมากนะครับ อันนี้คือพวก เพลี้ยอ่อนนะครับ วันนี้ก็จะมาสะสางกัน นี่ครับ ใบไหม้ลักษณะใบจะไหม้นะครับผมพวกรา เกิดจากน้ำฝนนะครับ อันนี้เกิดจากน้ำฝนเลยโดนฝนนะครับ วิธีป้องกันในระดับแรกๆก็คือถ้าฝนตกนะครับเราต้อง ตกเสร็จนะครับผมเราต้องรดน้ำทันทีนะครับ เพื่อชะล้างใบไม่ให้น้ำฝนเกาะใบไม่ให้ มีน้ำฝนเกาะที่ใบนะครับ เพราะว่าน้ำฝนจะประกอบไปด้วยทุกวันนี้จะเป็นฝนเคมีซะส่วนใหญ่นะครับ ก็คือฝนกรดอย่างที่ทุกคนเข้าใจนั่นแหละครับผม นะ จะทำให้เกิดเชื้อรานะครับ ที่ใบผักของเรานะครับผม จะทำให้ต้นผักเราตายได้นะครับ ถ้าแก้ไขไม่ทันท่วงที ผมก็จะมาชุบชีวิตพวกซอมบี้พวกนี้นะครับ อย่างที่บอก ก็คือเลือกเฉพาะต้นที่มัน พอที่จะชุบชีวิตได้นะครับ ไม่ใช่แบบเนี่ยอย่างเงี้ย จะเอาไปทำให้มันฟื้นมันก็คงยากนะครับผม <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ย จะให้ฟื้นก็คงยากนะครับ แต่ถ้ายากแต่ก็อาจจะฟื้นได้นะครับ แต่เอาเฉพาะต้นที่เขา แบบเราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ มีเปอร์เซ็นต์รอดเยอะกว่า 50% นะครับ ดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปทำให้ดูสัก 2-3 ต้นนะครับ ผมว่าวิธีการแก้พวกเนี่ยครับราใบจุดแล้วก็ ราใบสนิมเนี่ยทำไงนะครับ โอเค ไปดูกันครับ ครับผมก็ จากที่เราเลือกมาแล้วนะครับ ต้นที่เราจะทำการชุบชีวิตนะครับผม โอเค นี่ครับ ยกตัวอย่างเช่น นี่นะครับ โอเคก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องรดน้ำล้างใบ ออกก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำฝนเกาะที่ใบนะครับ แล้วก็ เด็ดใบที่เป็นเชื้อราเนี่ยออกทันทีเลยนะครับผมเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อไปยังใบอื่นนะครับผม เนี่ย เอาออกเลยนะครับ ทำการตัดแต่งก่อนนะครับผม โอเค นี่เอาออกก่อน นะครับ พอเด็ดออกแล้วนะครับ เราต้องเอาไปทิ้งไกลๆนะครับ ไม่งั้นก็เผาทิ้งเลยนะครับผมเพราะว่าราพวกนี้นะครับ สามารถแพร่เชื้อได้นะครับ ไม่ว่าจะทางลมทาง อากาศทางน้ำนะครับผม เราต้องแยกไปทิ้งไกลๆเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ เพลี้ยนะครับเนี่ยจะเห็นพวกเพลี้ยหลังใบนะครับ เห็นไหม เยอะมากๆนะครับ เนี่ย โอ้ยขนลุกเราต้องกำจัดก่อนนะครับ ในที่นี้ผมจะเอาน้ำฉีดออกนะครับผมเดี๋ยว ฉีดใต้ใบออกเลยนะครับ โอเคครับผม ครับหลังจากที่เราทำความสะอาดนะครับ เอาน้ำฉีดเพลี้ยออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องฉีดเพื่อป้องกันเพลี้ยอีกทีนึงนะครับ ด้วยสูตรพริกของผมนะครับพริกกับ ตัวยาเส้นนะครับ แช่น้ำนะครับ ก็เอามาฉีดคลุมอีก แล้วก็ผสมน้ำส้มควันไม้ด้วยนะครับ ฉีดทุกเย็นนะครับ เพื่อป้องกันการกลับมาของพีเลียนะครับ เพลเลีย ลิ้นพันนะครับ โอเค ได้ประมาณนี้นะครับผม จากนั้นก็เตรียมกระถางนะครับ เนื่องจากนะครับ ต้นที่เขาโดนโรคมาเนี่ย เขาจะไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ผมเราจะเอามาชุบชีวิตเขาเนี่ย เราต้อง อย่างแรกเลยนะครับ คือเราต้อง ดินนะครับ ต้องเตรียมดินนะครับ ผมเตรียมดินไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าดินใหม่เนี่ยสารอาหารจะเยอะนะครับ เขาจะ ได้รับสารอาหารได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เราสามารถ ช่วยชีวิตเขาได้ทันท่วงทีนะครับ เนี่ยก็วัดกระถางนะครับ อันนี้ดินเป็นดินใบก้ามปูนะครับ ดินหมักใบก้ามปูนะครับ ผมมีคลิปไว้ให้ดูอยู่เนาะก็เข้าไปดูคลิปได้นะครับผม โอเค ก็เอาออกจากกระถางเลยนะครับ เนื่องจากต้นเขาไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เพราะว่าโดนโรคมานะครับ เราต้อง ดูแลเขาให้เหมือนคนป่วยนะครับ แต่ถ้าสารอาหารมีเท่าไหร่อัดเข้าไปนะครับ ให้เขาได้กินได้ทันเพื่อนนะครับ ก็ตักดินใส่นะครับ ทำง่ายๆนะครับ ไม่ยากเนาะถ้าเราเตรียมวัตถุดิบหรือว่าเตรียมดินเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นดินใบก้ามปูก็ได้นะครับ ท่านมีดินชนิดไหนที่หมักไว้ หรือว่าไม่หมักนะครับ ก็ผสมปุ๋ยคอกแล้วก็ลงดินใหม่ให้เขานะครับ พอผักได้ดินใหม่นะครับ เขาจะเจริญเติบโตได้เร็วมากๆนะครับผม แล้วก็ สังเกตจากกระถางนะครับ ถ้าเราย้ายกระถาง บ่อยๆเนี่ยผักของเราจะงามนะครับ เพราะว่าแร่ธาตุสารอาหารในดินใหม่จะสดกว่านะครับผม ให้พืชเราได้กินได้ จุใจกว่า โอเคครับ ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าจะไม่มีใบที่มีโรคแล้วนะครับ เราก็เก็บออกไปให้หมดนะครับผม ตอนนี้ก็ ดูแลกันใหม่ ข้อควรระวังนะครับ ก็คืออย่าให้โดนน้ำฝนอีกนะครับผม ควรจะอยู่เอาไว้มีพลาสติก ใสบังข้างบนก็ได้ หรือว่า ถ้าจำเป็นต้องโดนฝนจริงๆอ่ะ รีบ ล้างหลังจากฝนตกนะครับผม โอเค เสร็จไปหนึ่งกระถางนะครับอีกหนึ่งกระถาง <laughs> ดูจากต้นมีอนาคต <laughs> เหลือแค่3ใบ แต่ผมเคยทำแบบโหดกว่านี้อีก เหลือแค่ยอดตรงนี้แค่2ใบนะครับ โตแซงพวกนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ไอ้พวกที่ทำไว้นะครับ หรือว่าพวกราใบจุดนะครับ ก็มีพวกเคมีที่สามารถใช้ป้องกันได้นะครับ ชื่ออะไรไม่รู้ผมไม่ค่อยได้ ศึกษาเรื่องทางเคมีเท่าไหร่นะ ก็ จาก การทดลองผมนี่แหละนะครับโนทฤษฎีไป เนี่ยครับ ได้มาแล้วครับ2ต้น หลังจากนี้นะครับก็จะมีอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับในการ ฆ่าพวกเชื้อราพวกนี้นะครับไม่ให้กลับมาอีกนะครับหรือว่า ไม่ให้ติดซ้ำไม่ให้แพร่กระจายเชื้อนะครับก็จะฆ่าเชื้อจากตัวนี้นะครับผมเดี๋ยว ไตรโคเดอร์มานะครับไตรโคเดอร์มาก็เป็นเชื้อราหรือว่าจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นราดีนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นผงผมซื้อมากระปุกใหญ่เลยนะครับแต่มี เล็กๆกว่านี้ก็มีขายนะครับตามร้านเกษตรเนาะ พวกนี้นะครับจะช่วยในเรื่องถ้าเป็นต้นกล้าเนี่ย ใช้รดนะครับงั้นก็ใช้ผสมน้ำแล้วก็แช่เมล็ดก่อนที่จะเพาะกล้านะครับจะช่วยในเรื่องของ ไม่ให้เกิดปัญหา การที่แบบต้นกล้าเป็นรากเน่าโคนเน่านะครับพวกนี้จะป้องกันได้ดีนะครับ อันนี้ผมก็จะเอามาผสมน้ำนะครับแล้วก็ใส่ฟอกกี้นะครับฉีด ตอนเย็นนะครับ ทุกวันนะครับผมจนกว่าอาการนี้จะหายไปจากสวนเลยนะครับไม่ให้เหลือเลยสักต้นนะครับผมถึงจะเลิกฉีดนะครับ โอเค ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่หนักหนานะครับ นี่นะครับหลังจากย้ายกระถางนะครับดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาเลยนะครับ <laughs> ดูดีขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับนี่ หลังจากย้ายกระถางลงไปนะครับ ถ้าเราดูแลเขาดีนะครับเขาก็จะโตไวนะครับดู อันนี้รุ่นเดียวกันนะครับเปรียบเทียบให้ดู เนี่ยแต่ก่อนจากต้นแบบนี้นะขี้เหร่ขี้เหร่อย่างเงี้ยครับซอมบี้อย่างเงี้ยตายแหล่ไม่ตายแหล่นะครับเนี่ยก็ เทียบกันดูนะครับ ก็ต่อจากนี้นะครับการดูแลนะครับ ก็จะ พ่นนะครับฉีดพ่น ไตรโคเดอร์มานะครับทุกเย็นนะครับผสมน้ำนะครับผมประมาณ1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1ลิตรนะครับผมไตรโคเดอร์มานะครับก็ฉีดพ่นนะครับ เพื่อไม่ให้เชื้อรากลับเข้ามากินอีกนะครับ ก็รดน้ำเช้าเย็นครับผม เอาไว้ใต้สแลน 50% นะครับตอนนี้ผมยังไม่มีสแลนเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งครับแสงแดดนะครับถ้า เราพ่นหมอกหรือว่าให้น้ำช่วง แดดแรงๆเนี่ยครับโดยที่ไม่มีสแลนนะครับ พวกราใบจุดอะไรเงี้ยก็จะกลับมาได้นะครับเพราะว่าแสงแดดโดน กับน้ำค้างนะครับ น้ำค้างที่อยู่ตามใบอย่างเงี้ยครับผมจะทำให้เกิดราใบจุดนะครับ อันนี้มาดูรุ่นพี่เขานะครับที่ผมได้ทำไว้นะครับ นี่เห็นไหมรุ่นเดียวกันนะครับเนี่ย ทำห่างกันประมาณอันนี้ ทำก่อนพวกนี้ประมาณ20วันนะครับดู โตเร็วมากๆนะครับ เนี่ยผมก็เอาลงใน ถุงปลูกนะครับ ขนาดเท่าไหร่ไม่รู้ พวกราอันนี้ก็ยังมีอยู่นิดหน่อยนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับก็เด็ดออกตรงนี้ เนี่ยก็กลับมาแข็งแรงใบใหญ่ต้นใหญ่นะครับ ถือว่าได้ผลนะครับวิธีนี้นะครับต้นนั้นก็ต้นเริ่มเลยครับต้นใหญ่มากนะครับนี่ก็ โตดีนะครับ ผักของเราจะงามมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับโตไม่โตนะครับก็อยู่ที่การดูแลด้วยนะครับ ดูนี่เห็นไหม <laughs> เพียเต็ม อยู่ที่การดูแลนะครับการเอาใจใส่การใส่ปุ๋ยนะครับผมอันนี้ผมจะใส่ปุ๋ยอาทิตย์ละครั้งนะครับผมปุ๋ยคอกนะครับ1กำมือต่อ1ถุงต่อ1กระถางนะครับอาทิตย์ละครั้งนะครับผม เพราะว่าเขาเริ่มต้นจากการที่เขาอ่อนแอนะครับเราต้อง อัดสารอาหารเข้าไปเยอะๆนะครับแต่ถ้าเยอะมากก็ไม่ดีนะครับผม นี่ครับ การปลุกซอมบี้ ขึ้นมาให้เป็นผู้เป็นคนนะครับ <laughs> อันนี้ก็อีกชุดหนึ่งนะครับที่ได้ทำไว้ อันนี้โตเร็วมากๆอันนี้ทำ ไว้แล้วประมาณ1เดือนนะครับ อันนี้เป็นของลูกค้านะครับผม สั่งไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วก็ฝากไว้ที่สวน1เดือนเดี๋ยวต้องไปส่งนะครับสิ้นเดือนนี้ เนี่ยโตมากๆนะครับ ก็จะโตไม่เท่ากันนะครับในแต่ละต้น นี่ ดูใบ เริ่มนะครับ ก็ ถ้าผักท่านไหนนะครับประสบปัญหาใบสนิมใบ เป็นราน้ำค้างนะครับประมาณนี้นะครับผมอาการก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สามารถแก้ได้นะครับ ครับผมสำหรับวิธีการแก้ราสนิมราใบจุดนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็มาสรุปกันอีกทีนึงนะครับผมอุปกรณ์นะครับก็จะมีนะครับเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับเชื้อไตรโคเดอร์มาจะใช้ฉีดพ่นตอนเย็นนะครับเนื่องจาก พวกจุลินทรีย์หรือว่าเชื้อราเนี่ยครับจะสามารถ ทำงานได้ดีหรือว่าอยู่ได้ ในอากาศที่เย็นนะครับแล้วก็แสงที่พอเหมาะนะครับถ้าเราไม่ฉีดตอนกลางวันเลยฉีดตอน แดดเปรี้ยงๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็2นะครับก็จะเป็น อัตราการผสมนะครับ1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1ลิตรนะครับใช้ฉีดพ่นตอนเย็นเนาะทุกวันเลยนะครับผมแล้วก็2นะครับ ก็จะมี ดินนะครับดินผสมปลูกนะครับดินหมักอะไรต่างๆแล้วแต่ท่านไหนจะมีนะครับผมก็การเปลี่ยนดินบ่อยๆนะครับทำให้ผักของเรานะครับสามารถดูดกินสารอาหารที่สดใหม่เฟรชอยู่เสมอนะครับและจะทำให้ผักของเราโตเร็วนะครับ3นะครับคือการใส่ปุ๋ยนะครับการใส่ปุ๋ยนะครับ เนื่องจากผักของเราอ่อนแอมาแล้วตั้งแต่ต้นนะครับเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องแร่ธาตุสารอาหารในดินนะครับ ให้เติมเข้าไปเลยนะครับผม1กรัมต่อ1อาทิตย์นะครับผม1กำมือนะครับใส่ปุ๋ยพรวนดินนะครับผม ถ้าใส่เยอะกว่านั้นก็อาจจะเป็นผลเสีย มากกว่าผลดีก็ได้นะครับผม ครับผมแล้วก็ 4นะครับ ต้องเอาใบที่เป็นราสนิมนะครับ เด็ดออกให้หมดนะครับ แล้วก็เอาไปทำลายซะนะครับ อย่าให้มาอยู่ใกล้สวนนะครับ เพราะว่าเชื้อราพวกนี้จะลุกลามเร็วมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางอากาศหรือว่าทางน้ำติดต่อกันอะไรเงี้ยครับ แมลง บินไปจับไปเกาะแล้วก็ไปเกาะใบอื่นเนี่ยก็สามารถติดต่อกันได้นะครับ ผมแล้วก็ หลักๆนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ 3-4 อย่างเนาะ ก็ตามที่ผมได้ทำมานะครับ ผัก หลังจากผ่านไป1อาทิตย์2อาทิตย์นะครับ ผักตั้งตัวได้แล้วจะโตเร็วมากๆนะครับ ผม ก็ ถือว่าเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ง่าย ๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องทฤษฎีอะไรมากนะครับ หาของได้ง่าย ๆนะครับ ผมก็สามารถแก้ได้บางท่านอาจจะท้อไปเลยนะครับ เห็นผักในสภาพนี้เนาะ ท้อไปเลยแล้วอยากเลิกปลูกไปเลยนะครับ <laughs> ก็ให้กำลังใจกันนะครับ ก็ผมก็หาวิธีง่าย ๆ มา แก้ปัญหากันนะครับ เพราะว่าผมก็ ตอนแรกมีสแลนครับส่วนผม แล้วก็โดนพายุเนี่ยแหละครับ ออกไปผมก็เลย เอาใหม่ให้หมดพายุก่อนแล้วค่อยมา ทำสวนใหม่ มาปรับปรุงใหม่มา ลงใหม่ทั้งหมดนะครับผม เพื่อเตรียมเข้าหน้าหนาว <laughs> หน้าหนาวก็จะเป็นฤดูทองนะครับ ของคนรักการปลูกอย่างเราๆกันนะครับ ผม ปลูกอะไรก็งามครับฤดูหนาวง่ายๆนะครับ ครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมอัพคลิปลงเนาะ ตอนนี้ก็ 8,000 sub เอ้ย 80,000 sub แล้วนะครับเหลืออีก 20,000 จะถึงแสนแล้วนะครับผม ฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ต่อจากนี้ก็จะมีโครงการดีๆนะครับ เดี๋ยวมาบอกในคลิปหน้าเนาะ เป็นโครงการ จิตอาสานะครับ ให้ความรู้เรื่องการทำเกษตรแก่น้องๆนะครับ ที่สนใจเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ